มาดูซอฟต์พาวเวอร์นี่ก็ร้อนเหมือนกันเพราะว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยล่าสุดคุณอุ๊งอิ๊งที่ก็ดูโครงการนี้ดูภาพรวมดูในแนวทางของนโยบายอะไรต่างๆเนี่ยเขาเคาะออกมาแล้วนะฮะก็จะมีทั้งหมด
ครับ
สิบเอ็ด สาขาใช่ไหมใช้งบประมาณรวมใน
ครับ
ห้าพันหนึ่งร้อย กว่าล้านบาทก็จะสนับสนุนในหลายๆด้านที่จะเกี่ยวพันกับอุตสาหกรรมหลายๆอุตสาหกรรม
อืม
ทีนี้พอมาดูแต่ละสาขาเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการแจกแจงงบประมาณว่าสาขาไหนได้เท่าไหร่มีงบประมาณเนี่ยจัดสรรไปให้เท่าไหร่บ้างแต่ที่เป็นเป็นดราม่าเนี่ยเพราะว่าสาขาหนังสือเนี่ยเขาบอกทำไมได้เท่านี้คือทั้งหมด ห้าพัน ล้านเนี่ยสาขาหนังสือได้ไปหกสิบเก้าล้าน
โอ้
นี่มันเขาบอกเศษเสี้ยวหรือเปล่า
น้อยมากเขาบอกถ้าตีตีแล้วเนี่ยประมาณสักเปอร์เซ็นต์กว่า
อ่า เปอร์เซ็นต์กว่าจาก
เปอร์เซ็นต์กว่า
สิบเอ็ด สาขาบางคนก็เลยมองว่าโอ้อย่างนี้ไม่ได้สนับสนุนให้คนอ่านหนังสือเหรอหรือว่าไม่เอาหนังสือจะชูเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไม่ไม่ผลักดันเรื่องให้คนรักการอ่านหรือเปล่านะฮะก็ว่ากันไปแล้วก็นอกจากนี้พอมาดูในรายละเอียดเนี่ยในหกสิบเก้าล้านก้อนนี้ห้าสิบล้านเนี่ยบอกว่าจะเอาไปปรับปรุงตึกอาคารบุ๊กแลนด์มาร์คมันก็แทบไม่เหลืออะไรให้พัฒนาเรื่องของหนังสือซื้อหนังสือมาเข้าห้องสมุดเลย
ครับ อืม ก็เหลือ สิบเก้า ล้านแล้วมันจะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ยังไง
อ่า สิบเก้าล้านที่เหลืออย่างนั้นจริงหรือไม่แต่เอาละก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นคุณผู้ชมเอาเรื่องสงกรานต์ก่อนไหมนี่ล่าสุดนะฮะ
เออ
Facebook คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะครับในฐานะประธานคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติบอกไปถึงแผนงานซอฟต์พาวเวอร์ปีหน้าแล้วนะครับบอกว่าตอนนี้เริ่มแล้วนะฮะแล้วจะมีการเสนองบประมาณเดินหน้างานซอฟต์พาวเวอร์อย่างเต็มตัว
อืม
ที่น่าสนใจครับที่วันนี้คุณอุ๊งอิ๊งประกาศก็คืองานใหญ่ปีหน้าเราจะผลักดันให้วันสงกรานต์ไม่ใช่แค่เทศกาลแบบในอดีตที่ผ่านมาแต่จะจัดให้เป็นงานใหญ่มหาสงกรานต์ World Water Festival ฮะ The สงกรานต์ Phenomenon หวังปักหมุดให้เป็นเทศกาลที่คนทั่วโลกตั้งใจจะเดินทางมาประเทศไทยเพื่อร่วมงานนี้และไฮไลท์คุณอุ๊งอิ๊งโพสต์ว่าเราจะไม่เล่นน้ำกันแค่สามวันแต่จะจัดงานกันทั้งเดือนเมษายนทยอยจัดกันทั้งประเทศไปเลยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
อืม โอ้โห
คุณอุ๊งอิ๊งประกาศว่าเราจะทำให้ประเทศไทยเราติดหนึ่งในสิบประเทศสุดยอดเฟสติวัลโลกให้ได้
คืออันเนี้ยมันมีสองความเห็นนะ บางคนบอกโอ้โห แค่นี้ยังตัวเปื่อยไม่พอ
เอ
<laughs> แต่บางคนบอกว่าถ้าเกิดไปนับวันไหล
อ อ่า
วันไหลก่อนสงกรานต์ แล้วก็ไหลชลบุรีไหลพระประแดงต่างๆอ่ะ เออจริงๆมันเกือบเดือนแล้ว
อืม
เขาบอกถ้านับเนี้ย เออมันเกือบเดือนแล้วจริงๆฮะ ประมาณสักสามสัปดาห์
เพราะฉะนั้นแนวทางมันจะเป็นแบบไหนใช่ไหม
เออมันจะยังไง
มันจะคล้ายๆคล้ายๆวันไหลไหมแล้วก็สลับไปแต่ละจังหวัด
ครับ
อ่าจังหวัดนี้อาจจะอ่าเล่นช่วงนี้
เออ
นานหน่อยขยายไปช่วงนี้อีกจังหวัดหนึ่งไปช่วงนั้นหรือยังไง
เหมือนชลบุรีอ่ะเขาจะไล่มาเลยบางแสนช่วงนี้นะ
อ่า
พัทยาช่วงนี้
อ่า
ศรีราชาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมาปิดท้ายอย่างที่เราทราบกันก็พระประแดงเนี่ยก็มักจะเป็นที่ที่ปิดปิดท้ายของเทศกาล
เดี๋ยวคง อืม เดี๋ยวต้องรอดูรายละเอียดว่าว่าที่บอกว่าเล่นกันทั้งเดือนเนี่ยแต่ละจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนี่หมายความว่ายังไงในรายละเอียดนะฮะ
ครับ เออ เออหรือ
แต่คุณอุ๊งอิ๊งประกาศเลยว่าจะต้องทำให้ต่างชาติเนี่ยอยากมาเที่ยวเพราะมาเล่นน้ำสงกรานต์
เราต้องเอานักข่าวเราไปถ่ายทั้งเดือนเลยเนาะ เพราะปกติอย่างวันสงกรานต์เนี่ยมันก็จะเป็นภาพจำใช่ไหม
เออว่าสามวัน
นักข่าวไปรายงานแล้วก็โดนแกล้งโดนฉีดใส่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เออเราจะต้องเป็นอย่างนี้ทั้งเดือนหรือเปล่า
เออนี่จะชูแล้วนะฮะสงกรานต์ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์สำหรับปีหน้าทีนี้มาดูประเด็นดราม่าที่เราเกริ่นกันเอาไว้นะครับงบประมาณที่เขาแบ่งเป็น
ครับ อืม
สิบเอ็ด สาขารวมมูลค่าในโครงการนี้ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทก็ถูกตั้งคำถามมากที่สุดในสาขาหนังสือนะครับ ก็สงสัยว่าทำไมได้งบมาแค่ หกสิบเก้า ล้านบาทแล้ว หกสิบเก้า ล้านบาทในสาขาหนังสือนี้เมื่อไปดูในรายละเอียดพบว่ามีการแบ่งไปอีก ห้าสิบ ล้านไว้ปรับปรุงอาคารปรับปรุงระบบคอมพิวเตอร์จัดหาหนังสือเพิ่มการประชาสัมพันธ์แต่ว่ามันไปอยู่ในหัวข้อ
อืม
Book Landmark Book Landmark หน่วยงานดำเนินการก็คือกทมนะครับส่วนเงินที่เหลือเขาบอกว่าจะแบ่งเป็นงบจัดมหกรรมหนังสือระดับชาติจัดงานสัปดาห์หนังสือประชาสัมพันธ์หนังสือไทยจัดการเจรจาระหว่างผู้ประกอบการไทยและต่างชาติรวมถึงก่อตั้งสถาบันหนังสือและประชาสัมพันธ์การให้หนังสือเป็นของขวัญ แน่นอนนะครับหลายคนก็เลยหักลบเอาไงบอกโอ้หกสิบเก้าล้านก็ว่าน้อยอยู่แล้ว
อืม
หักห้าสิบล้านไปปรับปรุงตึกอาคารอย่างเดียวเลยเหรออย่างนี้ก็เท่ากับว่าเหลือแค่สิบเก้าล้านทำเรื่องหนังสือเหรอ
ครับ เออมันจะเอาไปทำอะไรได้มากน้อยขนาดไหนฮะแค่สิบเก้าล้าน
อืม
พี พี ที วี ครับเห็นเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับกทมก็เลยไปถามคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าและก็นายสานนท์หวังสร้างบุญรองผู้ว่ากทม เพราะเอกสารอย่างที่บอกครับแจกแจงงบบอกว่าห้าสิบล้านบาทอยู่ในการดำเนินงานของกทมปรากฏว่ารองผู้ว่าสานนท์แจกแจงว่าการปรับปรุงอาคารนี้เนี่ยก็คือ Book Landmark มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งห้าสิบล้านเนี่ยเป็นการปรับปรุงอาคารจริงแต่ไม่ใช่ทั้งหมด
อืม
เข้าใจว่าไอ้ยอดห้าสิบล้านนี้จะรวมไปถึงเรื่องการซื้อหนังสือมาเติมเข้าไปที่ห้องสมุดด้วย
อ๋อรวมอยู่นี้ด้วย
รวมเข้าไปด้วยแต่ขอรอดูรายละเอียดให้มันชัดเจนมากกว่านี้ก่อนครับ
อื ม
จริงๆเราจะมีการปรับ facade อยู่แล้วครับ ตรงบริเวณราชดำเนินเราก็เลยแต่ตอนนี้เรามีงบประมาณในการออกแบบใหม่
อ๋อ ครับ
แต่ว่าตัวที่จะมาใช่ครับห้องสมุดตรงตรงนั้น
ห้องสมุดใช่ไหม ครับครับ
แต่ว่า ห้าสิบ ล้านเนี่ยเขาจะว่าเป็นทางคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์หนังสือเนี่ยเขาเสนอเข้าไปที่ส่วนกลาง ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับ ส่วนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราอย่างเช่น พวกการเติมหนังสือเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยพองบที่ปรับ facade ปรับ interior มามาบรรจบกับงบที่เป็นการซื้อหนังสือเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะพอดีกันครับ ก็เดี๋ยวจะมีการนัดประชุมน่าจะภายในสัปดาห์หน้า
ครับ
กับทางซอฟต์พาวเวอร์หนังสือว่าไอ้ห้าสิบที่เขามีรายละเอียดเนี่ยจะมาจูนกับของเรายังไงครับ
เดี๋ยวคงต้องรอดูรายละเอียดอีกทีนะผมว่าเป็นไง
ครับ
คือคุณชัชชาติเนี่ยก็ยังบอกนะฮะว่าเรื่องงบประมาณก็เรื่องหนึ่งแต่สิ่งสำคัญกว่าก็คือการต้องที่จะกระตุ้นให้ประชาชนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมรักการอ่านมากขึ้นและเพิ่มช่องทางให้ประชาชนเข้าถึงหนังสือได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม
อืม
เพราะอย่างอันเนี้ยคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าโอเคปรับปรุงอาคารเติมหนังสือมันก็ดีแหละ แต่มันจะนำไปสู่ซอฟต์พาวเวอร์ยังไง
เม
เพราะมันก็เป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้วถูกไหม ถ้าคุณมีห้องสมุดมีอาคาร
ใช่
Book Landmark ต่างๆนานาใช่คุณก็ต้องทำให้อาคารมันดีต้องมีหนังสือเติมเข้าไป
อืม อ่า
แต่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ยังไงอันนี้ก็ต้องฝากกรรมการเขาไปดูด้วย
อืมเพราะมันอยู่ในสาขา ของโครงการซอฟต์พาวเวอร์เลยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้มีการพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์กันอย่างต่อเนื่องในหลากหลายแง่มุมหลากหลายมิติแล้วล่าสุดอีกคนหนึ่งซึ่งออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับคุณพนิกาวานิชโฆษกคณะก้าวหน้านะฮะคุณช่อ
ครับ
ออกมาย้ำคำเดิมนะครับบอกว่าหากรัฐบาลคิดอยากจะทำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์จริงๆเนี่ยคุณช่อใช้คำว่าก็ต้องหยุดพูดคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ก่อน <laughs> บอกว่าถ้าจะทำซอฟต์พาวเวอร์ตอนนี้เหมือนกับพูดกันเยอะเกินไปแล้วการพูดซ้ำไปซ้ำมา มันไม่ต่างอะไรกับการขายตรงคุณพ่อคุณช่อแนะนำนะฮะว่าคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย ถ้าให้แนะนำนะควรจะเลือกมาสักหนึ่งไอเดียดีกว่าเอามาสักเรื่องหนึ่งว่าตกลงแล้วคุณอยากจะขายอะไร
อืม
เอาให้มันเด่นๆ ให้มันชัดๆจะขายอะไร เลือกมาก่อนแล้วก็ไปให้อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ที่รัฐบาลตั้งขึ้นมาเนี่ยให้เขาไปพัฒนาพร้อมกันมันจะได้มียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนกว่านี้ฮะ
อยากจะฝากไปยังรัฐบาลนะว่าถ้าคุณคิดจะทำซอฟต์พาวเวอร์จริงๆ สิ่งแรกที่คุณควรจะทำคือหยุดพูดคำว่าซอฟต์พาวเวอร์นะคะ ไม่มีประเทศไหนประสบความสำเร็จในการทำซอฟต์พาวเวอร์โดยการประกาศว่าจะทำอะไรเป็นซอฟต์พาวเวอร์เขาทำเลยค่ะ และเมื่อเขาทำแล้วสำเร็จสิ่งนั้นจะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ เมื่อคุณประกาศว่าคุณจะเอาสิ่งนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็เหมือนคุณเฉลย spoil ตอนจบของหนังอะค่ะว่าอ๋อคุณต้องการจะให้เขาเนี่ยมีจิตโน้มนำมาชื่นชอบประเทศของคุณเพราะเรื่องนี้ใช่ไหม ถ้าคุณประกาศไปแล้วตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็เหมือนคุณไปขายตรง ไปขายตรงซะแล้วว่าสิ่งนี้จะเป็นจุดขายของคุณนะคะ สุดท้ายมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าเออชอบซอฟต์พาวเวอร์อะไรของรัฐบาลขอเปลี่ยนละกันบอกว่าอันดับแรกหยุดพูดคำว่าซอฟต์พาวเวอร์และไอ้นู่นไอ้นี่เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะ อันดับที่สอง เลือกเถอะค่ะ เอามาสักหนึ่งคอนเซปต์หนึ่งไอเดียหนึ่งจุดขายว่าเราอยากจะขายเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็ให้ทุกอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ที่คุณตั้งขึ้นมา สิบ สิบเอ็ด กรรมการเนี่ย มีคอนเซปต์ที่จะทำร่วมกัน แล้วก็พัฒนามันไปพร้อมๆกัน
เออนี่คุณช่อก็แนะนำบอกว่าคือทำเลยอย่าเพิ่งมาบอก
อืม
เพราะว่าถ้าไปบอกเขามันก็กลายเป็นว่าเหมือน spoil แล้วเหมือนกับเราก็ขายตรงเลยอะว่าเนี่ยเราจะขายอันนี้ตรงๆอย่างนี้ซึ่งคุณช่อก็บอกว่างบประมาณที่จัดสรรมาเท่าที่ดูเนี่ย
ครับ
กลัวว่ามันจะกลายเป็นน้ำตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเพราะเหมือนกับพยายามจะพัฒนาทุกๆอย่าง สิบเอ็ด สาขาทำหลายๆเรื่องนะฮะทำอย่างละนิดทำอย่างละหน่อยแต่เชื่อว่าสุดท้ายจะไม่มีอะไรดีขึ้นแบบเป็นรูปธรรม
อืม
ก็เลยแนะนำว่าเลือกมาสักเด่นๆดีกว่า
ครับ
อ่ะแล้วเอาให้สุด
ใช่
อืม
อย่างสมมุติอยากจะทำพัฒนาหนังเนี่ย พัฒนาตั้งแต่นักศึกษา
อืม
นะไล่มา ให้เขาพัฒนาจนถึงอุตสาหกรรม
ครับ
จนถึงการโปรโมทโอ้
อ่า
อย่างเนี้ยจริงแค่เนี้ยมันก็ใช้เวลานานหลายปีใช้งบเยอะมากแล้วด้วย
เพราะโครง เพราะโครงการ ห้าพัน ล้านนี่เหมือนกับโอ้โหเตรียมไว้เยอะมากเลยนะ
ใช่กระจายไปอาหารโน่นนี่หลายๆคนก็กังวลว่ามันจะไม่ได้สักทาง
อ่า อืม ครับ
นะครับ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย